สวัสดีครับผมแนะนำสินค้าอีรุ่นนะครับนี่รุ่นก็แนะนำเคยแนะนำไปแล้วเป็น ลายไม้นะขายดีเนาะอันนี้ลายพรางก็สวยงามนะครับน่าสนใจนะเป็นคันเหวี่ยงนะครับผมเนสซี่นะครับของอ่านี่ฮะอเมริกามาฮะอ่าของคอสโมด้วยนะฮะยี่ห้อดีนะครับผมวันนี้จะใช้ลูกอ่า จุดสี่ห้านะครับเป็นลูกกลมเหล็กนะฮะเฉพาะลูกกลมเหล็กนะครับเป็นบีบีกันแบบเซรามิกใช้ไม่ได้นะฮะราคาเปิดตัวที่ ห้าพันสี่นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะโอเคนะครับเนาะก็แนะนำไปก่อนนะนี่ก็เราสามารถขายได้ครับเออ คือสั่งซื้อได้นะฮะแล้วก็ มีขายแล้วเนาะประมาณอยู่ ก็ร้อยนัดเจ็ดสิบบาทเองฮะนี่ก็แถมฟรีฮะร้อยนัดนะครับผมโปรโมชั่นเนาะก็สิบแผ่นแล้วซิลิโคนบำรุงรักษาโอเคนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็จะ แกะให้ดูเลยเนาะ <laughs> นี่เช้าๆอากาศดีครับมันก็ไม่รีบครับ อากาศไม่ดีนี่จะรีบมากเลย <laughs> กลัวแบบ ฝนจะตกอะไรก็นะกลัวสินค้าเสียหายด้วย นะครับนี่แกะให้ดูเลยครับผมใหม่ๆสดมันเบานะครับน่าเล่นนะฮะสะสม งานดีด้วยนะครับนี่มีคู่มือของเขาให้ด้วย ครับผม สนใจกระทักมานะครับราคาไม่แรงก็ไว้พกพาได้ด้วย <laughs> คืออยู่ที่ขออนุญาตเนาะประมาณนี้ มันเบานะฮะเท่นะครับผม <laughs> สุดยอดเดซี่โอเคลูกก็ใส่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะฮะ ก่อนที่จะใส่ลูกเนาะ อ่า ก่อนนะครับ นี่นะฮะน้ำหนัก เบามากเลยครับ <laughs> เป็นเหล็กนะครับเนี่ยเขาเรียกเป็นเหล็กแท้อะไรฮะ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ ก่อนฮะมันต้องเป็นศูนย์ zero เดี๋ยวช่วยบอกให้เลยนะครับต้องผมมองไม่เห็น
หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
โอ้โหโอเคนะฮะ ครับก็เดี๋ยวจะใส่แล้วก็ยิงความแรงแล้วก็นี่ฮะแต่มันเป็นลูกเหล็กมันจะไม่แรงฮะถ้าเป็นลูกโอซิมิผมว่าคงจะโคตรแรงเลย นี่ก็กดไปข้างหน้านะครับผม ครับประมาณนี้มาเดี๋ยวก่อนนะ ผมไปเรื่อยๆอ๋อกดลงไปต่ำด้วยนะฮะแล้วก็ดันไปนะฮะโอเคนะ กดไปก็ดันฮะลูกเหล็กมันก็เล็กมากนะฮะเนี่ย สี่จุดห้า มิลนะฮะครับเป็นเหล็ก ก็แข็งอยู่นะครับก็โอเคนะเดี๋ยวผมใส่ให้ เราต้องใส่ตรงนี้นะครับจริงๆมันใส่ได้เห็นบอกโอ้โหหลายร้อยนัดนะครับ ไม่รู้ถึงหกร้อยนัดหรือเท่าไหร่มันเยอะมากเห็นบอกใน ในที่เขาแนะนำกันนะฮะ นี่เราไม่ได้นะเราก็ใส่ไว้ตามเนี่ย ทดสอบนิดหน่อยก็พอแล้วฮะ แต่ก็น่าสะสมนะครับเป็นงานงานของนอกนะฮะ คุณภาพดีนะโอเค ราคาเหวี่ยงเราก็ต้องแต่ถ้านี่ต้องไหลมาอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้มันไม่เข้านะฮะถ้าไหลมาอย่างนี้แล้วก็มันจะมี safe ด้วยนะครับเนาะ นะครับผม ครับมี safe หรือเปล่าอ๋อ นี่ครับถ้า safe นี้ยิงไม่ได้ฮะ แต่ถ้ากดมาตรงนี้นะฮะ กดมานี้มันเป็นสีแดงนี่คืออันตรายยิงได้ไม่ว่ารุ่นไหนนะฮะเป็นทำมาลักษณะเดียวกันไม่รู้ว่าอันตรายละโอเคผมยิงความแรง โอ้โหแรงนะครับโอ้โหทะลุเลยโอ้โห สองห้าเจ็ดจุดห้านะครับ นะครับสองห้าเจ็ดจุดห้านะครับโอเคนะฮะ นะครับมันแรงมากนะเลขศูนย์ก็ปรับได้นะของเขาเนาะเล็กๆนี่มันทำเหมือนสมจริงอันนี้ก็ เป็นเกี่ยวกับร่องลึกอธิบายการใช้งานอะไรของเขานี่ศูนย์คล้ายๆออปติกนะฮะสีส้มเห็นชัดมาก ลายพรางสวยนะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นเหล็กเป็นไอ้นี่เป็นพลาสติก เป็นอย่างดีเป็น เอ บี เอส นะฮะ โอเคนะครับเป็นท่อ ครับผม เดี๋ยวทดสอบยิงเลยครับ <laughs> หลายขั้นตอนครับผมโอเคนะฮะนี่ก็ กดมาเนาะอ่าสีแดง โอเค ปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะคือการเหวี่ยงมันก็ยิงยิงไปได้เรื่อยๆนะ คือเขาผมว่ามันแรงแม่นเหมือนกันนะ ทำมองอยู่ เห็นไหมฮะแรงนะเนี่ยปึ้งเลยฮะ ครับยิงกระป๋องกระแปงมันไม่เหลือเลย โอ้โหอันตรายฮะเนี่ย ไปนู้นดีกว่านะครับเนาะ โอ้โหนะแรงนะครับผมถือว่าใช้ได้นะฮะน่าสะสมนะผม นะครับ เป็นลูกเหล็ก โอ้โหแม่นนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ มันเบาดีฮะผมว่า โอ้โหฮะแล้วก็ออกไปยิงได้เลย แบบ สุดยอด ครับผม โอ้โห ไม่เหลือนะครับ ข้างในก็พังนะ โอ้โห นี่ครับยิงมันนะฮะ โอ้โหจะเล่นกระดอนฮะยิงแบบ สุดยอด ต้องต้องแล้วโอ้โห นี่ฮะโอเคนะฮะก็ ถือว่าสนใจทักมานะครับลูกก็หมดแล้ว <laughs> ใกล้หมดแล้วก็เป็นเดซี่นะครับก็ห้าพันห้าเองครับไม่แพงนะก็แถมลูกให้ไปหนึ่งร้อยนัดนะครับผมนะครับเนาะก็ติดแผ่นก็ซิลิโคนไว้มุมรักษานะโอเคนะครับผมสนใจก็สอบถามมาแล้วจัดส่งให้ทันทีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ